Apple อัปเดตใหม่ iOS 26.2 Developer Beta 2 มาพร้อมฟีเจอร์สุดโดดเด่น Apple เพิ่งปล่อยอัปเดต iOS 26.2 Developer Beta 2 ออกมาใหม่ และมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากมายมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง การปรับปรุงในแอปเกม ผู้เล่นเกมจะได้สัมผัสการเรียงลำดับและการกรองที่ดียิ่งขึ้นในคลังเกมของตัวเอง พร้อมกับการนำทางที่สะดวกสบายจากคอนโทรลเลอร์ และคะแนนจะอัปเดตเรียลไทม์ในขณะเล่นเกม ดีไซน์ใหม่ใน Measure ระดับภายใน Measure ถูกปรับปรุงด้วยดีไซน์ Liquid Glass ที่ดูสวยงามและน่าสนใจ ตัวเลือกในการตั้งค่า CarPlay คุณสามารถปิดการใช้งานการสนทนาที่ปักหมุดไว้สำหรับข้อความได้แล้วทำให้การใช้งาน CarPlay ของคุณมีความเฉพาะสัมพันธ์ยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพในการใช้งาน การแตะเพื่อเปิดเมนูจะมีการแอนิเมชันที่ลื่นไหลและราบรื่นมากขึ้น และอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจ อุปกรณ์ Logitech Muse อาจได้รับการสนับสนุนใน Apple Vision Pro อย่างเป็นทางการในอนาคต แต่ที่น่าติดตาม อัปเดตของ Public Beta 2 อาจจะมาพร้อมกับฟีเจอร์เหล่านี้ในวันพรุ่งนี้เช่นกัน คุณพร้อมที่จะอัปเดตแล้วหรือยัง อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iOS 26.2 และอัปเดตต่างๆ จาก Apple อย่างใกล้ชิดนะครับ มีอะไรใหม่ๆ มาให้เราได้สำรวจกันอยู่เสมอ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆ นี้ด้วยนะคุณคิดว่าฟีเจอร์ใดที่ Apple เพิ่มเข้ามาจะมีผลกระทบใหญ่ที่สุดกับประสบการณ์การใช้งานของคุณ